โอ๊ย ฮัลโหล
ได้ยินปะ อันนี้ไม่ได้ยิน
ส
วัด
ดี
ค่ะ
ผม
ชื่อ
วิน
เอส
เอ่อ สวัสดีเขียดผู้มีแก่นะครับ
เออ
สมอแก
สวัสดีเกียรติทุกท่าน
อุ้ยไม่ดี
เกียรติ อ๋อแก้ให้หน่อยสิ
แขก
ผู้มีเกียรติอ่า
อ่า ก็ เอ่อคิดถึงพวกเราไหมครับ เอ่อก่อนก่อนสงกรานต์เนี่ยคิดถึงแล้วแล้วหลังสงกรานต์คิดถึงมากกว่าเดิมไหม โอเค ถามไปเฉยครับไม่มีอะไร
คิดถึงมากเลยเพราะว่าสงกรานต์ไม่ได้เจอกันเลย อะไรนะ ไปไหนมา อยู่บ้าน
ก็ ก็อยู่บ้าน ไม่ไม่ไม่เราจะบอกว่าเราแค่อนุรักษ์ ประเพณีไทย
อืม
ให้จำอย่างนี้ไว้
ก็เป็นคนเอ่อคัดสรรคำพูดที่ดี
ใช่ครับประเพณีไทย
ประเพณีไทยครับผม
ครับผมแล้วมีใครเล่นสงกรานต์บ้างไหม
ไปวันนี้เป็นหวัดเลยเหรอครับ โห
อ๋อกี่วัน อ๋อ
ผมใครเล่นแทน อ๋อ อ่าไม่ก็รู้ว่าทุกคนไม่อยากออกไงก็เลยออกให้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อก็สงสัยตั้งนานว่าทำไมออกออกบ่อยก็คือออกแบบแทนทุกคน
อ๋อ ก็ไม่มีใครห้ามนะ
เข้าใจยัง ไม่มีใครห้ามก็เลยไปด้วยเลย
เออ
เออ อยากจะชี้แจงนิดนึงครับว่า
ชี้แจง
เออคลิปที่ทุกคนเห็นนี่ อ๋อมีหลายคลิป อ่าไม่ว่าจะเป็นคลิปไหน
อ่า อ่า
นะครับก็ เอ่อเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ
ผมไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้แชร์กัน ละหน่ำ ฮะ มากสุดพันหนึ่งแล้ว ห้าล้าน
ห้าล้าน
เป็นล้านเลยนะพี่ อ๋อของพี่อู๋
อ๋อ
ให้คนดูยังคนดูยัง
ไม่ดู
เขินนะดิ
เห็นปกแล้วพอละ
วาเลนไทน์เปียกน้ำไหม
วาเลนไทน์เหรอครับ
ขอโทษครับเออพี่
ผิดเทศกาลมาครับคุณพี่
หน้าดูผิดหวังกับคำตอบของผม
จริงอยากให้วันนี้มีน้ำเหมือนกันนะ เพราะว่าร้อนมาก ทุกคนร้อนไหมครับ
ไหน อย่าได้ปืนฉีดน้ำ
อ๋อ
เลยยัง อ๋อวันไหลวันไหล
หวานไล่
วันไหล
หวานไล่อะ
วันนี้วันอะไร
สิบแปด
วันที่สิบแปด
อะไรนะ
วันที่เห็นความรักของพี่สองคน
พูดอะไรอ่ะ
ไม่ คือ
คุณพี่
ไม่คือน้องสองคนเนี้ย
โอ้
ครับครับพี่ครับว่าไงนะครับพี่ คือแหมโตแล้วเอาใหญ่เลยนะ โทษทีพี่ชายคือสองคนเนี้ย
เออ
คือเขาก็บีบแบบให้คำถามมา
อ่า
แต่ก็น่าดูผิดหวังเพราะว่าผมฟังไม่ค่อยออกก็เพราะผม
อ๋อ หู
หูตึง
น่าบอกหูตึง หูดับ
หูดับ หูดับ หับดู
เออ
อ่ะก็อันนี้วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
จะมาเจอกันอีกไหม เหมือนกัน
Which you like best โอ้โห
เขาถามคุณแน่เลยเพราะมีแต่รูปผม
มีห้า choice ใช่ไหม
หกมั้ง
six ไม่ six ป่วยอ่ะป่วย
อ๋อ โอเค
six ป่วย six ป่วย
โอเคได้ได้อันนี้ซื้อ
อ่ะอ่ะคุณพูดบ้างผมพูดเยอะ
ไม่จริงอ่ะแล้วก็พูดด้วยกัน
อ่ะก็ ฝากสำหรับ ทุกผลงานแล้วกันครับที่ ผมสองคนจะไปนะครับก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็ แอล แอล
ใช่อ่าใช่
ใช่แล้วก็
มี
แฟนมีตที่โรม
ใช่ วันนี้ค่ำแล้วอากาศไม่เย็นแล้วเนาะ จริงๆแล้วอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะไม่ร้อนแล้วแหละ อะไรนะครับ อะไรนะ Come to Brazil เขาบอก อ่าอยากไปครับอยากไป I wanted to go
Come to Thailand
Come to Thailand
<laughs> ชอบมากเลย Come to Thailand เราก็อยู่ Thailand นะครับผมก็
Thailand แดนมหัศจรรย์
เออใช่ครับอีเวนต์ก็ จัดที่กรุงเทพมหานครกับมอรัตนะอะไรนะ
อีเวนต์ไหน
อีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ฝากด้วยสำหรับวิลเลียมเอสนะครับเอ่อสโม
อ๋อ
yeah
เอ
ไปถ่ายอะไรมาครับ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายอะไร อ๋อโกโก้
ก็มีคนเรียก
นั่นคือ พูดถึงโกโก้แล้วชอบโกโก้มากสองคนเลยครับ ไม่เขาเรียกโกโก้
เอสเอสอวยพรหน่อยดิให้วิลเลียมอวยพรให้พี่ตั้งแต่คริสต์มาสและจนตอนนี้สงกรานต์ก็ยังไม่มีแฟนอยู่ดี
อ๋อ
สรุปโสดไหมอันนี้ก่อน
สู้ๆนะครับ
อุ้ยเรียก
มีบีบมา เอ่อ
อ่ะ ผมให้คุณฝากนี่ดีกว่าที่แฟนมีตเดี่ยวอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องเขินหรอก อ้าว
อ่า
อ๋อใช่ครับเออโกโก้อ่ะพี่โกโก้
อะไรนะครับ สนุกสุดเหรอสงกรานต์วันไหนสนุกสุด
ของผมวันที่สองสนุกสุด
อ่า
ที่ผมไปนะผมไปสองวัน
วันที่สองเท่ากับวันที่สามสำหรับพี่ปะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับพี่
เออ
ใช่ก็ก็จริงๆก็สนุกทุกวันเพราะว่า
ก็น่าจะสนุกอยู่หรอก
ได้เจอเพื่อนๆครับ ครับก็เออฝากสำหรับสงกรานต์ปีต่อต่อไปด้วยนะครับผม ว่าจะมีอะไรนะครับผมก็ ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
อ่าคิดถึงสงกรานต์แล้วเนี่ย
เฮ้ย เพิ่งผ่าน
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ต้าอู่เพิ่งเพิ่งอ่านสัมภาษณ์ต้าอู่สัมภาษณ์มางานใกล้ๆกันเขาบอก
โอเค พี่โอสัมภาษณ์ว่าอะไรครับ
บอกว่าเอสกอดวิลเลียมมาก็แข็งแรงปกติเลยไม่เห็นเป็นไรเลย พอวิลเลียมมาเท่านั้นแหละรวย
ก็จริงๆเราไม่อยากกอดใครไง ใช่ไหมล่ะคือเราไม่ควรกอดใครมั่วซั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็จะอยู่นิ่ง
อ่ะแล้วพี่อู๋ไม่ใช่
โห
ฟ้าเลยนะ
บอกว่าอย่าก่อไข่มัวซั่ว ผมคิดถึงฮงไรแค่นเลย
ๆอะไร
พี่ฮงอ่ะ
ทำไมหรอ
พี่ฮงน่ารักดีครับพี่ฮง
อยู่แล้ว
อะไรนะ ไม่คือช็อตที่ผมเห็นเลยนะผมกำลังเดินเข้าน้ำ แล้วพี่ฮงจุ๊บพี่นัทอยู่ อันนี้คือ ชัดมาก คือสาววายตายเรียบอ่ะ อันนี้คือ เรื่องจริงไม่ได้เมคอะไรไม่แต่งเลย
คือ พูดได้ไหมพี่จี้
อะไรนะ ช็อตต่อไปนะครับคนที่โดนก็คือคุณปอนนราวิทย์
เออ
ก็โดนเยอะแล้วครับใช่ก็โดนโดนเยอะคนที่สนิทก็โดนนะครับใช่แต่เขาไม่ได้จูบมั่วซั่วนะครับ
แล้วคุณโดนไหม
โดนเหมือนกัน
คุณไปโดนใครจูบบ้างปะเนี่ย
โดนคุณไง
ไม่จะบอกว่าผมจุ๊บก็ไม่ถูกเพราะคุณเป็นคนเข้ามา
อ่าก็วันนี้สนุกมากครับผม เอ่อก็ฝากโอริโอด้วยแล้วกันนะครับผม
OreoSpaceDunk นะครับผม
อร่อยมาก
ไส้สีฟ้า
กินปุ๊บคิดถึงวิลเลียมเอสเลย
อ่า
แล้วก็ฝากเอ่อ งานต่อๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะดีใจกับพวกเรามากๆแน่นอนใช่ก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าพวกเราเดินทางกันมายาวนานมากจริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เอ่อเพิ่งมาหาพวกผมวันนี้วันแรก
ครับ
มีใครเจอกันวันแรกไหมครับผมวันนี้โอ้เยอะมาก
โอ้ยดีๆนะ
เยอะมากเยอะมาก
จำได้นะ
เยอะมากขอบคุณ
วันแรก
หลายๆคนไม่น่าใช่หน้าใหม่
บางคนน่ะเห็นหน้าบ่อยกว่าพ่อแม่อีก
คนนี้หรือเปล่า
อ่ะ
อ่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับผมทั้งนั้นที่คนมาหาพวกผมครั้งแรกนะครับแล้วก็ทุกคนที่มาหาพวกผมเอ่อตลอดเวลา
ตลอดเวลาและราตรี ครับผม
อ่าครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรานะครับผมแล้วก็เอ่อสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมแล้วก็จะแบบพัฒนาตัวเองให้ให้เยอะๆขึ้นแล้วก็แบบว่ามีงานให้คนได้มาหาแบบไม่ให้คิดถึงกันนานนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ เอ่อแค่นี้
ครับ แล้วก็ฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับลานะครับก็ที่บอกว่าสำหรับการลาไม่สำหรับที่จะจะไปเมื่อกี้แหละไม่จะไปตอนนี้แหละ
ลา
<laughs> ก็ก็ถ้าเอ่อใครว่างก็มาหาพวกเราได้นะครับก็
ครับผม
ทุกตลอดเวลานะครับ ทุกวันที่ว่าง อ่าหรือว่าใครที่มี budget ก็สามารถ หรือใครที่มี budget ก็สามารถสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วก็จ้างวิลเลียมเอสไปได้นะครับ
อ๋อ
ใช่ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะครับผมกลับบ้านดีๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ